ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME สร้างอาชีพทีวี สนับสนุนโดย นิตยสาร SME สร้างอาชีพ ช่วยให้คุณมีธุรกิจส่วนตัวได้ง่ายขึ้น
ทุกอย่าง ที่เป็นพลาสติกไทยเนี่ยนะครับ เสน่ห์ของมันก็คือลงทุนน้อย ไม่มีความเสี่ยง นะครับ ที่สำคัญเนี่ยเราเป็นศูนย์รวมพลาสติกที่ทำทุกชิ้น 20 บาทเนี่ยไว้ครบที่สุด และที่สำคัญมันคืนทุนไว
สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ SME สร้างอาชีพกับช่วงนี้ธุรกิจน่าลงทุนนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับคิงก็ยืนอยู่ที่อาณาจักรที่เป็นศูนย์รวมนะครับพลาสติกภายใต้ชื่อไทยพลาสติกนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกับผู้ที่เป็นเจ้าของและก็คนที่คิดริเริ่มนะครับโมเดลการทำธุรกิจไทยพลาสติกทุกชิ้นราคาเดียวนั่นเองนะครับผมจะน่าสนใจขนาดไหนตามคิงเข้าไปข้างในกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ SME สร้างอาชีพกับช่วงนี้ธุรกิจน่าลงทุนนะครับแน่นอนครับวันนี้คิงพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับอีกหนึ่งโมเดลธุรกิจที่เรียกได้ว่าคนทั่วไปนะครับมองว่าเป็นธุรกิจง่ายๆทำอะไรง่ายๆนะครับผมแล้วก็มีคำครหาเยอะมากเลยที่ว่าจะทำได้หรอในเมื่อมันเฉพาะเจาะจงขนาดนี้นะครับแต่ทุกวันนี้ครับเขาทำได้เพราะเขามีจุดยืนนั่นเองนะครับผมแน่นอนครับวันนี้แขกรับเชิญของเราคือคุณเนยวงศ์คนยืนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวเลยครับ
ในฐานะ ผมเป็นเจ้าของธุรกิจตัวนี้นะครับ เป็น ไทยพลาสติกเซ็นเตอร์นะครับ จะได้มาให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ในการที่จะทำธุรกิจพลาสติกไทยว่าเป็นยังไง
ครับ
ครับผม
หรือเรียกสั้นๆว่าเฮียฉี
ครับ
คือเป็นเจ้าของบริษัทไทยพลาสติกเซ็นเตอร์แล้วก็เป็นคนที่คิดโมเดลนะครับที่เรียกได้ว่า คิดถึงพลาสติกต้องนึกถึงเราใช่ไหมครับภายใต้ชื่อไทยพลาสติก
ก่อนอื่นนะครับก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเราขายทุกอย่าง 20 บาทอยู่แล้วนะฮะมีทั้งอะไรเครื่องครัวเครื่องเขียนเครื่องมือช่างอะไรทั้งหมด
ครับ
และอยู่มาวันหนึ่งนะฮะวันนี้
ครับ
เรามีการตัดสินใจแล้วว่า สินค้าอะไรที่อยู่ในหมวดของทุกอย่าง 20 บาทเนี่ยขายดีที่สุด
ครับ
นะฮะสิ่งนั้นที่เรา พยายามทำรีเสิร์ชหรือสอบถามทุกคนเลยนะครับว่าปรากฏว่าสิ่งที่ขายดีที่สุดก็คือพลาสติกนี่เอง
ครับผม
นะครับนี่คือความคิดเบื้องต้นที่เรา ต้องการที่จะเป็นศูนย์รวมพลาสติกที่ครบที่สุด
ครับ
นะฮะในหมวดของทุกชิ้น 20 บาทครับ
ครับก็คือจากที่ได้ทำธุรกิจทุกอย่าง 20 มาไม่ก็เป็น10 ปีก็ว่าได้เราก็มีการทำ
ใช่ใช่
research ว่าเอ๊ะอะไรที่ขายดีสุดตอนนี้เราก็เลยแบ่งหมวดออกมาก็คือเจาะจงเลยก็คือเป็นพลาสติกเท่านั้น
ถูกต้องครับ ใช่ใช่
แล้วทีนี้พอพูดถึงพลาสติกคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมได้เข้ามานั่งหรือว่าสัมผัสอยู่ตรงนี้มันไม่ได้มีแค่10หรือ20อย่างครับคุณผู้ชมเป็นหมื่นๆชิ้น
ใช่ใช่
เป็นหมื่นๆหมวดหมู่หรือว่าผลิตภัณฑ์เลย
เป็นพันรายการเลยครับ
ครับ
ด้วยภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็น ภาวะที่ตกต่ำ
ครับ
นะครับ ผู้ประกอบทั้งหลายคนนะฮะจากประสบการณ์ที่ ให้ข้อมูลหรือ ให้แนวธุรกิจกับ ทุกอย่าง 20 บาท เราจะสังเกตว่าทุกคนที่จะมาลงทุนเนี่ยบางคนมีงบจำกัด
ครับผม
นะครับ และการที่จะทำทุกอย่าง 20 บาทให้มันเป็นรูปเป็นร่างหรือมีหน้าตาที่ ชวนให้ซื้อนะครับ
คือก็ต้องเต็มเต็มจริงๆครบจริงๆถึงจะน่าเข้าใช่ไหมครับ
ต้องเต็มจริงนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะมี แบบบางคนอาจจะไม่ถึงแสนอะไรเงี้ย
ครับผม
นะฮะก็ ไปทำก็ไม่ประสบความสำเร็จนี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะทำธุรกิจ
ครับ
20 บาทจริงๆเนี่ยนะครับที่ว่ารวมทุกอย่างเนี่ยนะที่เป็นรูปเป็นร่างใหญ่โตเนี่ยอย่างน้อยก็จะต้องมี 3-5 แสน
ครับผม
นะฮะแต่ข้อเท็จจริงประชาชนที่ต้องการมีอาชีพ นะฮะมีอาชีพจริงๆเนี่ยนะครับ เขามีไม่ถึงกันเยอะมากเลย
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นตัวพลาสติกตอบโจทย์ได้ครับ
ครับแล้วทีนี้พอมาทำเป็นรวมทุกอย่างที่เป็นพลาสติกภายใต้ชื่อไทยพลาสติกแล้ว
ครับ
เรามีวิธีควบคุมยังไงบ้างครับควบคุมการเลือกสรรสินค้าผลิตภัณฑ์หนึ่ง
ตัวพลาสติกใช่ไหมฮะ
ครับ
ปัจจุบันเรามี partner ที่เป็นผู้ผลิตเองนะฮะทั่วประเทศเนี่ยหลายร้อยโรงงาน ที่นำมาส่งที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นแหล่งที่ เขาเรียกรวมสินค้าที่เป็นหมวดของทุกชิ้น 20 เนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านมาที่นี่ครบทุกอย่างครับ
ครบทุกอย่างคือคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเชื่อเหมือนผมไหมครับว่าแน่นอนอย่างตัวผมเองเนี่ยถ้าอยากจะทำธุรกิจพลาสติกคือถ้าให้ผมเปิดร้านเนี่ยผมหลับตาเนี่ยผมนึกได้แค่ขวดน้ำขันกระมังแค่นี้แต่ที่จริงแล้วมันมีเป็นหมื่นๆรายการแล้วทีนี้พอมานั่งอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมแต่ความคิดอีกหลายอย่างคือมันครบ
ใช่ใช่ใช่
มันมีมากมายกว่าที่เราคิดแล้วทีนี้พอพูดถึงว่าพอมาทำเป็นไทยพลาสติกแล้วเนี่ยจุดเด่นหลักๆมีอะไรบ้าง
จุดเด่นหลักสุดเลยนะครับพลาสติกเองเนี่ยหนึ่งละผลิตในประเทศไทย
ครับ
สินค้าเนี่ยนะครับขายง่ายที่สุด
ครับ
นะครับ ลงทุนต่ำ
ครับ
ความเสี่ยงไม่มีเพราะสินค้านี่พลาสติกเสน่ห์ของมันก็คือว่า เคลมได้ทุกตัว
ครับ
นะขายเท่ากับว่าลูกค้าเอาไปขายเนี่ยขายได้ทุกชิ้นเลย
ครับ
นี่คือจุดเด่นที่สุดของเขานะครับ และที่สำคัญนะครับเป็นงานที่สุจริตไม่ผิดกฎหมายด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าไปขายเนี่ยสบายใจ หรือนะฮะกลุ่มรถเล่นะฮะที่สนใจที่จะเอาสินค้าตัวนี้ไปเล่ขายนะฮะก็ง่ายๆครับ เต็มรถก็แค่ 30,000 บาท
ครับ
นะฮะ
ก็คือลงทุนง่ายๆก็คืออยู่ที่
30,000 บาทถูกต้องครับ
30,000 บาทแล้วทีเนี้ยคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะมองว่าการที่จะเปิดร้านหนึ่งร้านใช่ไหมครับเนี่ยครับก็คือต้องไปเดินหาซื้อสินค้าเพื่อมารวมกันเป็นกระจุก แต่พอเข้ามาที่นี่แล้ว 30,000 บาทเรามีโมเดลไปเลย
ใช่ใช่
เป็นโมเดลหนึ่งโมเดลมีสินค้าครบทุกตัว
ใช่ใช่
พอครั้งต่อๆไปเนี่ยใช้หมดเราก็จะรู้ว่าอะไรหมด
ครับ
ครับ
ที่สำคัญนะครับธุรกิจ 20 บาทโดยทั่วๆไปเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยส่วนใหญ่สินค้ามันจะมาจากต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะ follow หรือว่าสินค้าขาดอะไรเงี้ยปัญหาเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเป็นพลาสติกโดย
ครับผม
ที่เราผลิตในประเทศแล้วเนี่ยนะฮะ การที่สินค้าที่จะขาดนั้นอันนั้นลืมปัญหานี้ไปได้เลยครับ
คือไม่ขาดแน่นอน
ครับ
และแน่นอนครับคุณผู้ชมครับผมอย่างที่บอกกันไว้ว่าคำว่า 20 ก็คือพัวพันมากับเราเลยตลอดแน่นอนจุดเด่นหลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพลาสติกทุกชิ้นในร้านเนี่ยอยู่ที่ราคา ก็คือ
20 บาท
20 บาทนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดเด่นครับ
ใช่ ธุรกิจตัวใหม่นะฮะที่ผมเชื่อว่าไม่เกิน2 ปีครับตัวนี้ แรงแน่นอนครับ
ครับแล้วทีนี้พอพูดถึง เป็นธุรกิจไทยพลาสติกออกมาแล้วแน่นอนว่าพื้นที่ทำเล เราต้องมองประเภทไหนบ้างหรือว่าได้ทั่วไปเลยครับ
กรณีลูกค้าที่ยังไม่มีทำเลหรือว่าสนใจธุรกิจเนี่ยนะฮะเราก็ยินดีให้คำปรึกษา ที่นี่ไม่มีแฟรนไชส์นะครับ
ครับ
ยินดีให้คำปรึกษาทุกรูปแบบ นะฮะตั้งแต่เริ่มต้นการบริหารจัดการหรือแม้กระทั่ง ทำเลที่ตั้งถ้าเขายังไม่มีนะฮะเราก็ยินดีที่จะ เป็นคนที่ support ในเรื่องที่จำหน่ายให้ด้วยนะครับ
ครับแล้วทีนี้พอพูดถึงแน่นอนการทำธุรกิจก็พูดถึงกำไร ต้นทุนอยู่ที่ประมาณสมมุติเอาก็คือลงทุนเต็มร้านเนี่ย30,000 บาทแล้วกำไรอยู่ที่จุดไหนบ้าง
เบื้องต้นนะครับที่เราคิดไว้เนี่ยนะครับก็คือ ลงทุน 30,000 บาท กรณีอันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นรถเล่กันแล้วกัน
ครับ
นะฮะซึ่งตอนนี้มีคนทำแล้วนะครับเอารถปิกอัพเนี่ยฮะตีโครงหลังคาขึ้นมาใส่เต็มคันเนี่ยก็คือ 30,000 บาทเต็มนะครับแล้วเขาก็นำออกไปขายตามตลาดบ้างอาจจะเป็นตลาดเช้าตลาดเย็นหรือหน้าโรงงานหรือชุมชนที่มีคนเยอะๆนะฮะเชื่อไหมครับว่า2
ครับ ครับผม
วันเขาขายหมด2 วันเขาก็เข้ามา2
ครับ
วันเขาก็เข้ามานั่นหมายความว่าถ้าเขาขายหมดคันนะครับกำไรขั้นต่ำคือ 8,000 บาท
ครับ
8,000 บาทนะครับ นั่นหมายความว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยเขาทำเงินได้วันละ4 บาทขั้นต่ำ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเขามีรายได้ถึง 120,000 ต่อเดือนทั้งที่เขาลงทุนแค่ 30,000 บาทเห็นไหมฮะ
ครับ
นี่คือจุดเด่นแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงนะฮะสินค้าแตกหักพังเคลมได้ทั้งหมดเลยครับ
ครับแล้วทีนี้พอมาพูดถึงแน่นอนว่าเรามองหาคนที่จะเข้ามาลงทุนอยู่แล้วแล้วทีนี้คนที่เข้ามาลงทุนจำเป็นไหมครับว่าต้องมีคุณสมบัติยังไงต้องเป็นคนที่เคยมีร้านค้ามาก่อน
ตรงนี้ด้วยความที่มันทำง่ายนะครับและสินค้าเนี่ยมันมีที่ใช้อยู่ในครัวเรือนเราอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระถางกะละมังตะกร้าหรืออะไรต่างๆที่อยู่ตามครัวเรือนเนี่ย ทุกคนคุ้นเคยกับมันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
สิ่งที่ผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจที่จะทำงานส่วนตัวหรือว่าเป็นอาชีพที่อิสระสุจริตอะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องมีประสบการณ์อะไรมากมายครับ
ครับ
แค่รักที่จะทำเป็นอาชีพส่วนตัวโดยที่ใช้ทุนนิดเดียวท่านก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ
ครับอย่างที่บอกเฮียฉีเนี่ยก็คือที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจประเภทสินค้าเบ็ดเตล็ดมานานจนวันนี้ครับแนวความคิดก็คือว่าเรามีจุดยืนก็คือทุกอย่างเป็นของพลาสติกหมดเลย
ใช่ใช่
อย่างที่บอกแนวความคิดอีกหนึ่งอย่างที่เฮียบอกมาก็คือว่าธุรกิจนี้มันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว
อ่า
แล้วมีเห็นบอกว่ามีการไปทำทดลองด้วยประมาณเดือนหนึ่งแล้วคือทำยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้นะฮะก่อนที่เราจะมาถ่ายทำรายการวันนี้นะครับ บริษัทเอง ก็มีการทำงานมาล่วงหน้าแล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้ที่เราขายทุกอย่าง20 บาทอยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
ด้วยความที่ว่าทุกคน มีความรู้สึกว่าถ้านึกถึง20 บาทก็ต้องมีทุกอย่าง
ครับ
ข้อเท็จจริงใช่หรือไม่นะฮะเราก็พิสูจน์ออกให้เห็นแล้วว่า เราลองทำดูในสาขาของเราเองนะครับเดิมทีนะฮะสาขานี้เนี่ยถ้าเป็นธุรกิจ20 บาทเนี่ยเราใช้เงินถึง 600,000 บาท
ครับผม
นั่นหมายความว่าของทุกอย่างไม่ว่าเครื่องครัวเครื่องเขียนเครื่องมือช่างอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปในร้านน่ะ ใช้เงินถึง 600,000 ถึงจะเต็ม
ครับ
พอเราจะลองทดสอบว่าพลาสติกเนี่ยตอบโจทย์กับ ธุรกิจตัวนี้จริงหรือไม่
ครับผม
เราก็นำสินค้าชุดนั้นละออกให้หมดเลยแล้วก็นำพลาสติกเข้าไป
พลาสติกเข้าไปเติม
แต่ท่านรู้ไหมครับว่าเราใช้เงินแค่ 200,000 เอง
ครับ
200,000 นี่ภาพได้เหมือน 600,000 เพราะว่าพลาสติกมันตัวใหญ่นะ
มันเจาะจงอยู่แล้ว
มันตัวใหญ่ด้วยมันกินที่นะฮะหมายความว่า
ครับ
ของมูลค่า 200,000 นี่เต็มร้านทีนี้ผลปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะว่า สิ่งที่ feedback กลับมาจากยอดขายเดิมที่เราขายทุกอย่าง20 บาทเป็นยังไง ปัจจุบันนะครับไม่ได้ต่างกันเลยแถมไม่นำซ้ำนะครับเสาร์อาทิตย์นี่มากกว่าด้วยซ้ำไป
ครับ
นี่คือสิ่งที่มัน